Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับก็ต่อให้ตลาดมันเป็นมายังไงนะครับไม่ว่ามันจะเขียวหรือมันจะแดงแต่ว่านะครับเมื่อวันก่อนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีมากเพราะว่านะครับโลกของคริปโตเนี่ยได้มีเรื่องดีนะครับเกิดขึ้นแบบมากๆถึงสองเรื่องเป็นเรื่องที่สำคัญที่จริงแล้วสามเรื่องด้วยซ้ำนะครับเป็นเรื่องที่แบบสำคัญมากครับถ้าเกิดว่าเป็นคลื่นก็คือคลื่นลูกใหญ่คลื่นสึนามิเลยแต่เดี๋ยวมันจะเป็นอะไรนะครับเราไปดูกันเลยนะครับซึ่งข่าวดีนั้นนะครับมันก็มาหลังจากที่นะครับโลกของคริปโตหรือว่าตลาดหุ้นหรืออะไรพวกนี้นะครับโอ้โหก็ต้องบอกครับว่าโลกของคริปโตเนี่ยก็ถูกชำระบัญชีแบบล้างกันออกไปนะครับจากตลาดเนี่ยโหแดงแบบแดงเดือดมากๆนะครับแค่เฉพาะช่วงของตัววันที่สามสิบเนี่ยก็ปากันไปแล้วนะครับสามร้อยกว่าล้านเนาะสามร้อยสี่สิบห้าประมาณนั้นเลยเพียงแค่ช่วงนะครับชั่วโมงแรกๆเท่านั้นของการเปิดขึ้นมาเนาะซึ่งนะครับข่าวดีนะครับที่มันออกมาดีมากๆเลยคือว่านะครับตอนนี้ SEC เนี่ยก็ทำสิ่งที่ถูกต้องเนาะเพราะว่า SEC นะครับได้ยกฟ้องคดีของตัว Cz Binance หรือว่าเจ้าตัว Binance เราตัวพี่ใหญ่นั่นเองนะครับก็เขาบอกเลยครับว่านี่คือสิ่งที่มันจะมานะครับปฏิวัติเลยว่าโอเคนะเมื่อก่อนอาจจะใช้อำนาจมากเกินไปอะไรแบบนี้แต่ว่ามันไม่ใช่การยกฟ้องแบบธรรมดาครับก็คือเป็นการถอนฟ้องออกไปเลยนะครับหลังจากนี้นะเราอาจจะได้เห็นนะครับพี่ตีซีซี่กลับมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าจากที่เขาชี้แจงมานะครับเขาบอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาถูกไหมครับก็ได้มีการชี้แจงถึงการถอนฟ้องอันเป็นที่สิ้นสุดนะครับซึ่งหมายความว่าเจ้าตัว เอส อี ซี เนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะยื่นฟ้องคดีนี้ซ้ำได้อีกต่อไปคือจะไม่มีการแบบยืดเยื้ออะไรอีกแล้วคือตัดสินจบตัดเส้นชัยหรือก็คือตัดกันออกไปเลยคือแบบนี้นะครับการที่ เอส อี ซี ถอนฟ้องหมายความว่าอุปสรรคทางกฎหมายหลักๆที่ Binance ต้องเผชิญในอเมริกาเนี่ยก็ถูกกำจัดออกไปด้วยนะถ้าเกิดว่าเรามองให้มันลึกลงไปกันนั้นนะครับก็มันจะเป็นในส่วนตัวการฟื้นฟูของโลกของคริปโตมันจะเห็นเลยครับว่าโอเคนะหลังจากนี้นะครับคนจะเริ่มจับในส่วนของตัวทิศทางหรือว่าคดีของพี่ตีซีซี่เนี่ยเอามาเป็นมาตรฐานว่าเฮ้ยศาลเคยตัดสินแบบนี้ในอนาคตเหมือนกับคดีตัวอย่างอะไรแบบนี้เนาะซึ่งนะครับหลายคนเขาก็มองว่านะครับหลังจากนี้นะครับพี่ตีซีซี่เนี่ยจะกลับเข้ามาเป็น ซี อี โอ ของ Binance หรือเปล่าเอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าพี่ตีซีเขาก็บอกว่าคือเขาก็ไม่ได้อยากกลับไปเนาะแต่ตอนนั้นเขาพูดก่อนที่นะครับคดีมันจะจบมันจะสิ้นอะไรแบบนี้เนาะแต่หลังจากนี้นะครับพอคดีมันจบออกมาเป็นแบบนี้แล้วพี่ตีเขาจะกลับมาไหมแต่ถ้าเกิดว่าเขากลับมาเนี่ยราคาของ บี เอ็น บี นะครับจะพุ่งไปขนาดไหนแล้วก็เหรียญอะไรต่างๆที่เขาสนับสนุนเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวบล็อกเกอรี่อะไรพวกนี้หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวโมบารักอาหารแล้วแต่นะครับที่เคยที่เคยมีการกาวๆกันขึ้นมาเนาะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะกลับมาไหมซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าอันนี้นะครับต้องยกเครดิตให้กับรัฐบาลชุดนี้นะครับที่ออกมาทำเรื่องอะไรให้มันชัดเจนเนาะแต่ก็นะครับไม่ใช่ข่าวดีเพียงข่าวเดียวนะครับที่นำมาเสิร์ฟกันสำหรับวันนี้นะครับล่าสุดเลยเนี่ยผู้พิพากษาของรัฐบาลกลางเนาะก็ได้สั่งระงับนะครับห้ามภาษีศุลกากร แล้วก็นะครับให้เวลาฝ่ายบริหารของทรัมป์ในสิบสี่วันในการอุทธรณ์เนาะเรื่องนี้หมายความว่าไงครับ หมายความว่าคำตัดสินของผู้พิพากษารัฐบาลกลางเนาะก็เขาบอกว่านะครับพบว่าภาษีศุลกากรบางส่วนเนี่ยของทรัมป์ที่ประกาศออกมาเปาเปาเปานะครับโจมตีประเทศนั้นประเทศนี้กำหนดนะฮะเรทตามตัวเองชอบเนี่ยเขาบอกว่านะครับมันผิดกฎหมายเนื่องจากนะครับมันเกินนะครับหรือว่าใช้อำนาจเกินขอบเขตไปแล้วก็จะสั่งระงับนะครับแล้วก็ถอนภาษีดังกล่าวที่เคยประกาศออกไปเนี่ยออกนะครับทำให้ฝ่ายบริหารของทรัมป์เนี่ยมีเวลา สิบสี่ วันในการที่จะยื่นอุทธรณ์เนาะแล้วก็ภาษีที่จะมีการจัดเก็บเนี่ยเขาบอกว่าให้มุ่งเป้าไปที่นะเพื่อป้องกันอุตสาหกรรมสองสหรัฐนะไม่ใช่การทำเป็นแบบอ่าเรียกว่าเป็นอาวุธอะไรแบบนี้แล้วกันเนาะแล้วก็มันจะทำให้นะสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยต่างๆสูงขึ้นเนาะแล้วก็การระงับภาษีครั้งนี้นะจะมีผลบังคับใช้นะ จนกว่านะครับเขาจะมีการอุทธรณ์อะไรกันออกมาเนาะซึ่งเขาบอกว่าภาษีเหล่านี้นะครับมันจะเป็นอันตรายต่อเศรษฐกิจแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้นะครับมันอาจที่จะไม่ได้แบบสวยหรูเนาะแล้วก็บอกว่าทรัมป์เนี่ยมีอำนาจทำนะครับในบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นแต่บางสิ่งบางอย่างก็คือไม่สามารถทำได้ ก็คิดว่าหลังจากนี้น่าจะมีเรื่องที่ดีเกิดขึ้นเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ถูกนะเอาภาษีมาทำการแบบขู่กันฟอฟอฟอเหมือนแล้วก็รบกันไปรบกันมาได้เป็นสงครามภาษีเหมือนเมื่อก่อนแล้วคราวนี้อาจที่จะมีการตบให้มันอยู่ในกรอบมากขึ้นเนาะการจะขึ้นหรือว่าการจะลงการจะลดนี่อาจที่จะต้องดูแล้วก็ให้อยู่ในกรอบของกฎหมายมากขึ้นโอเคพอได้ยินแบบนี้นะครับอาจจะทำให้ตลาดนี้ใจชื้นขึ้นเนาะว่าโอเคนะถ้าเกิดว่าทำอะไรเกินไปมันก็อาจที่จะผิดออกนอกกรอบทรัมป์ก็คงจะไม่ทำหรอกเพราะว่าได้มีนะครับในส่วนตัวคำตอบมาแล้วว่าถ้าเกิดว่าทรัมป์เพิกเฉยต่อนะครับคำสั่งของศาลก็หมายความว่าทรัมป์เนี่ยละเมิดคำสั่งศาลก็อาจจะมีการไปสู่นำไปสู่นะครับขาดคุณสมบัตินะครับแล้วก็อาจจะนำไปสู่การถอดถอนอาจจะเป็นประธานาธิบดีคิดว่าทรัมป์ไม่น่าจะทำอย่างนั้นหรอกถูกไหมครับอ่ะทีนี้ครับพอหลังจากนั้นครับทรัมป์เนี่ยก็ได้ไปพบกับโจโรมพาวเวลที่ทำเนียบขาวอาจจะเป็นคำว่าคนเขากำลังกล่าวว่าโอเคไปเจอกันเนี่ยอาจที่จะไปประนีประนอมกันหรือเปล่านะครับแล้วก็ขอนะครับอยากให้เฟดเนี่ยหรือว่าให้โจโรมพาวเวลเนี่ยทำการนะครับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาสักหน่อยหนึ่งได้ไหมอะไรประมาณนั้นเนาะโอ้โหถ้าเกิดว่ามาแบบนี้นะครับข่าวดีที่หนึ่งเนาะก็คือว่าในส่วนของตัวภาษีศุลกากรจะไม่ถูกนำมาใช้แบบแบบว่าบ้าเลือดกันเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับสองก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีการลดอัตราดอกเบี้ยลงมาเนี่ยโอ้โหตลาดคริปโตน่าที่จะเขียวฟินเขียวต่อแล้วก็เขียวพรึบนะแต่เรื่องที่มันจะทำให้เขียวหนักไปกว่านั้นนะครับมันก็ยังมีอีกนะก็คือว่าล่าสุดใน SEC ก็ได้ออกมากล่าวว่าการ stake นะครับของสกุลเงินดิจิตอลบนเครือข่าย Proof of Stake เนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์อ้าวแล้วแบบนี้มันดียังไงนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในส่วนตัวการ staking คริปโตบนเครือข่าย Proof of Stake ยกตัวอย่างนะครับ Ethereum เนาะที่นะครับให้ผลตอบแทนนั้นนะเขาบอกว่ามันไม่ใช่หลักทรัพย์นะครับดังนั้นมันก็จะเจอกับกฎระเบียบที่มันน้อยกว่านะครับที่เป็นหลักทรัพย์ถูกไหมซึ่งอาจจะทำให้การ stake เนี่ยมันง่ายขึ้นเนาะการส่งเสริมนวัตกรรมในส่วนตัว DeFi ด้านคริปโตหรือว่าการผลักดันที่ส่วนในส่วนตัว การเพิ่มสภาพคล่องการทำฟาร์มอะไรพวกนี้นะครับมันก็ที่จะเบาลงเนาะจะไม่ต้องมาคอยกังวลว่าจะมีข้อหานั่นนี่นู่นเกิดขึ้นมาอีกเนาะอันนี้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ คือว่ากฎระเบียบที่ต้องเผชิญน่ะก็คือว่ามันบางกว่าเดิมเองครับคือกำแพงไม่หนาเหมือนเดิมแล้วทีนี้ครับคนเขาก็มาพูดถึงโอเค ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะครับเจ้าตัวลูน่าที่เป็น number one ในส่วนตัวการ stake เนี่ยมันจะหลุดนะครับจากคดีนั้นหรือเปล่า เพราะว่าในส่วนของตัว ซี ตี ที ซี ถูกไหมครับก็หลุดออกมาแล้วตอนนี้โดควอนอาจที่จะหลุดไหมนะครับจะมีการยกฟ้องหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่ามันมีการเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆนะถึงคราวแล้วหรือเปล่าครับที่ในส่วนตัว Coinbase แล้วก็ในส่วนตัว Kraken อะไรพวกนี้นะจะเอาลูน่ากลับไปนะเปิด list อีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาเมื่อไหร่แล้วก็จะมีเกิดขึ้นไหมแต่เส้นทางนะเปิดขึ้นแล้วนะครับทีนี้ครับพอพูดถึงอนาคตของโลกคริปโตมาแล้วเมื่อกี้ผมขออัปเดตในส่วนของตัวกลตเนาะก็คือเอามาเป็นชุดของกลตเลยนะครับก็กลตเนี่ยเขาก็ได้มีการเลื่อนการตัดสินเกี่ยวกับ อี ที เอฟ ของตัว Grayscale เนาะสำหรับเจ้าตัว avax นะครับกับเจ้าตัว ada นะแล้วก็กำหนดให้วันตรวจสอบครั้งใหม่เนี่ยเป็นวันที่ สิบห้า กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแฟนๆ ก็คงที่จะนะครับปวดเฮดนะครับหรือว่าหวังไว้เนี่ยก็คงที่จะต้องรอกันต่อไปนะครับก็ธรรมดาครับเพราะว่ากว่า Bitcoin กว่า Ethereum เนี่ยจะมาได้นะครับก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเนาะจนถึงนู่นนะครับเลื่อนจนแบบทางตันจริงๆนะกว่าจะได้อนุมัตินะครับทีนี้ครับเราไปดูในส่วนของตัว Arthur Hayes กันบ้างเขาพูดถึง Ethereum ยังไงนะครับล่าสุดเนี่ย Arthur Hayes เนาะเขาก็ฟันธงเลยว่านะครับ Ethereum เนี่ยเหรียญ layer หนึ่งตัวนี้นะครับหรือที่คนอื่นเขาเรียกกันว่าจอมขี้แพ้เนี่ยเขาบอกว่ามันอาจที่จะพุ่งแตะ ห้าพันน่ะได้ก่อนสิ้นปีนะเพราะว่ามันจ่อเด้งเนี่ยเกือบเท่าตัวเลยนะสำหรับในส่วนตัว Arthur Hayes ผู้ก่อตั้งหรือ ซี อี โอ ของตัว BitMEX ครับก็ออกมาพูดถึงประเด็นประเด็นร้อนประเด็นนี้นะว่า Ethereum เนี่ยมันมีสิทธิ์นะที่จะพุ่งไปแตะนะ ห้าพัน ดอลลาร์ก่อนจะสิ้นปีเนาะเพราะว่าความพยายามของ Ethereum หรือว่าการที่เขาพยายามขยายขนาดหรือว่าอัปเกรดมาต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นตัวส่งเสริมเนาะแต่ก็นั่นแหละครับตอนนี้ราที่ยังไม่ได้เห็นราคาเนาะพูดไปใครจะเชื่อจนกว่านะครับมันจะได้เกิดขึ้นจริงๆเนาะแต่ว่าจังหวะนั้นก็อาจที่จะไม่ทันแล้วนะแล้วนะครับในส่วนของตัว Standard Chartered เองก็เหมือนกันนะครับเขาก็ฟันธงว่านะครับ Solana เนี่ยจะพุ่งแตะ ห้าร้อย ดอลลาร์ภายในปี สองพันยี่สิบเก้า เนาะหลังจากว่าถึงแม้ว่านะครับมันจะต้องเผชิญแรงเทขายระยะสั้นในช่วงช่วงนี้ก็ได้เนาะเพราะว่านะครับในอีก สี่ ปีข้างหน้าเนี่ย Standard Chartered ธนาคารนะครับข้ามสัญชาติระดับโลกเลยเนี่ยเขาก็วิเคราะห์นะครับภาพรวมของ Solana ว่ายังคงแข็งแกร่งมากนะในระยะยาวนะครับแม้ว่ามันจะต้องเผชิญกับความปั่นป่วนในการขายช่วงนี้แบบนิดๆหน่อยๆเนาะแต่เราก็ได้เห็นเราก็ได้รู้แล้วก็รู้จักเจ้าตัว Solana มาแล้วว่ามันเป็นอะไรที่ฆ่าไม่ตายก่อนที่มันลงไปในส่วนของตัว เอฟ ที เอ็กซ์ เนาะจังหวะนั้นนะครับก็บอกโอ้โหมันจะต้องไปเหมือนกับตัว Luna เหมือนกับ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ คือต้องไปเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วคือกลับมาได้แล้วก็พุ่งแรงด้วย ก็ต้องไปดูกันดีครับว่าอีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะไปแตะห้าร้อยได้ไหมถ้าเกิดว่าตอนนี้นะครับอยู่ที่ร้อยกว่าๆเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเก็บนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าห้าร้อยเนี่ยคือว่าเท่าตัวอัพไปอีกกว่าๆเลยเนาะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนก็แล้วแต่นะครับสำหรับชุมชนคริปโตเราก็ขอให้มันขึ้นไปทุกตัวเนาะโดยเฉพาะในส่วนตัวตลาดกระทิงรอบนี้ที่จะมันจะถึงเนาะก็ขอให้นะครับอย่า up เป็นทีละตัวเลยก็ขอให้ขึ้นเป็นแบบทั้งกระดาน แต่คิดว่ารอบนี้จะยากนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนักวิเคราะห์หรือว่าในส่วนของตัวกูรูกูรูเองเนี่ยบอกว่ารอบนี้คือเหรียญมันเยอะจริงๆนะครับอาจจะต้องมีการคัดไซส์นะครับแล้วก็มีการคัดเหรียญน้ำดีจริง ๆ แล้วก็ถึงจะพุ่งขึ้นไปคืออาจจะไม่ใช่เอาคอยทุกตัวที่เหมือนกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่แบบเขียวฟินกันทั้งทุ่งอะไรแบบนี้นะก็เป็นธรรมดาครับเพราะว่าเงินมันน้อยเนาะจะให้นะครับมันขึ้นไปแบบเยอะๆกับจำนวนเหรียญที่มากขนาดนี้ก็คงที่จะเป็นไปได้ยากเนาะ ทีนี้เราไปดูในส่วนตัว Bitcoin Spot ETF นะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า โอ้โหก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเลยนะครับเพราะว่านะครับ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้าน แต่ว่านอกนั้นเพื่อนๆคงจะสังเกตเห็นคือขายกันออกไปทุกคนเลย หลักร้อยล้าน เจ็ดสิบ ล้าน แปดสิบ ล้าน คือการออกไปแบบยับยับนะครับ เลยทำให้มีเงินไหลออกไปที่ สามร้อยสี่สิบหก ล้าน ก็นะครับถึงแม้ว่าตั้งแต่วันที่ สิบสี่ นู่นเลยนะครับลากมาจนถึงเนี่ยปัจจุบันเนี้ยไม่มีการขายออกไปมีแต่การเติมเข้าเติมเข้าแต่ว่าโอ้โหรอบที่ขายออกไปรอบที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยก็ถือว่าหนักพอตัวเหมือนกันนะแล้วมาที่ Ethereum นะครับ อี ที เอฟ เนาะก็ถือว่ายังดีนะ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ ห้าสิบ ล้านนะครับ Fidelity สามสิบแปด ล้าน แล้วก็ Bitwise นะครับสี่ล้านนะครับ แล้วก็มีการขายออกไปจาก Grayscale อ่าสี่ล้าน แล้วก็ซื้อเข้ามา สาม ล้าน เลยทำให้มีเงินไหลเข้ามาที่ เก้าสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านก็โอเคยังดีนะ ดีนะครับที่มีการซื้อเข้ามาไม่มีการไหลออกไปเหมือน Bitcoin ไม่งั้น ตลาดคงที่จะแดงมากกว่านี้ หลายคนก็คงที่จะไม่ชอบใจสักเท่าไหร่นักเนาะ อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ